เจริญธรรมค่ะสำหรับมหกรรมถือศีลกินเจนะคะ ปี 2567 วันนี้นะคะ 6 ตุลาคม 2567 ค่ะ ดิฉันพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ห้างสุนีนะคะ ห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเราค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ ร้านบุญนิยมของเราก็ได้มาเปิดบูธแล้วก็ทำอาหารเจสำหรับ ที่จะบริการพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเช่นกันค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปในห้างสุนีค่ะเอาไปดูสิคะว่าร้านบุญนิยมของเรานี่มาจำหน่ายอาหารเจอย่างไรกันบ้างค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ
耶菩提萨埵耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦
ที่ห้างสุนีทาวเวอร์บริเวณนี้นะคะ ห้างฟู้ดคอร์ทสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 วันนี้นะคะ คนมาที่ห้างตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่โหเรียกว่าเย็นสบายค่ะ เย็นสบาย แล้วก็มีอาหารหลากหลายชนิด วันนี้ที่ห้างสุนีทาวเวอร์ร้านบุญนิยมมาเปิดนะคะ โดยที่มีชาวชุมชน แล้วก็ญาติธรรมจิตอาสามาช่วยกันเยอะ ปีนี้พิเศษค่ะ ทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านอาหารต่างๆ ทุกเมนูจะมารวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ เราไม่ได้แยกบูธไปที่อื่น ตอนนี้เรามีเหมือนมี1 2 3 4 ล็อกเลยนะคะ เรามี4ล็อก แล้วก็ห้างสุนีก็เอื้อเฟื้อมากเลยนะคะ จัดเป็นโซนสำหรับอาหารเจ มีทั้งอาหารเจ แล้วก็มีสำหรับที่นั่งเย็นๆให้ทุกคนนะคะ ได้มารับประทานอาหารได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ส่วนที่นี่นะคะก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะคะ เพราะว่ามาที่นี่นะคะก็จะต้องเป็นการซื้อที่แลกคูปองค่ะ มาแลกคูปองที่บริเวณนี้นะคะ นี่แลกคูปองอย่างที่คุณแม่ที่กำลังไปแลกคูปองนะคะ แลกคูปองเสร็จค่ะ เราก็สามารถที่จะมาเลือก ซื้ออาหารได้เลยค่ะ ก็จะนำพาทุกท่านนะคะ ไปดูอาหารต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอาหารจากส่วนที่มาจากอุทยานบุญนิยมค่ะ นะคะ นี่จะเป็นส้มตำนะคะ ส้มตำก็ใหม่สดเสมอสดทุกครกนะคะ ไม่มีตำเอาไว้ ลูกค้าสามารถที่จะ สั่งได้เลยนะคะ ว่าจะเอาตำไทยตำลาว มีตำป่าด้วยใช่ไหมคะ วันนี้แม่ใจนะคะ <laughs> แม่ใจทีมแม่แม่นะคะ เป็นผู้ปกครองของอนุบาลตุ๊กติ้วแล้วก็สมุนพระราม มีตำไทยตำลาวใส่ปลาร้า แล้วก็มีตำป่าด้วย ครั้งนี้มีความพิเศษค่ะ ตำปูก็มี โอ้โห แม่ใจมีอะไรบ้างนะ
มีตำปูตำไทยแล้วก็ตำป่าค่ะ
แล้วกำลังตำอะไรเอ่ย อ๋อตำไทย
ปูเราใส่สาหร่าย
สลายแทน ต้องลองนะคะว่าตำปูใส่สลายจะเหมือนปูหรือเปล่านะคะ ตอนนี้แม่ใจก็กำลังตำไทยให้ลูกค้ากันค่ะ ที่นี่ก็นโยบายร้านบุญนิยมทุกที่นะคะ จะไม่มีผงชูรสจะไม่มีผงนัว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับฝีมือจริงๆค่ะฝีมือ <laughs> แม่ครัวแต่ละเมนูจริงๆนะคะ เพราะว่า ร้านบุญนิยมทุกร้านค่ะ เป็นนโยบายหลักในการที่เราจะไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ผงนัวทุกชนิดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะเต้าหู้สาหร่ายราคาก็อยู่ที่15 บาท ปลาเค็มเจก็อยู่ที่25 บาท เต้าหู้สาหร่ายต้องบอกนะคะว่ามีที่นี่ที่เดียวเหมือนกันนะคะ รวมถึงปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะก็ที่นี่ที่เดียวค่ะ แล้วก็เตี๋ยวหลอดนี่มาจากร้านอุทยานบุญนิยมนะคะ ก็จะเป็นลาบก้อย เป็นซุปมะเขือผักสด อันนี้มาจากอุทยานบุญนิยมนะคะ เพราะว่า ดูแล้วสีหน้าถ้าออกทางอีสานอีสานต้องไปทางโน้นค่ะ แต่ว่าถ้าออกทางจีนๆอาหารสไตล์เหลาๆ ดูกินง่ายๆ สไตล์จีนๆแท้ๆต้องมาที่นี่ค่ะ สำหรับอาหารนะคะที่ห้างสุนีทาวเวอร์จะเป็นอาหารที่ จะได้เชฟนะคะ ได้จิตอาสาที่เป็นเชฟมาจากกรุงเทพมหานครหรือว่าพี่เล็กของเรานะคะ มาปรุงอาหารซึ่งถามว่าเมนูเยอะไหมเมนูก็อาจจะไม่เยอะเท่าอุทยานบุญนิยมนะคะ แต่ว่าแต่ละเมนูนะคะเขาเรียกว่าคุณภาพคับถาดจริง ๆ ค่ะ อย่างเช่นที่ ในตู้นะคะดิฉันก็แอบอยู่หลังลูกค้านะคะ ผัดถั่วน้ำพริกเผาก็มีที่นี่ที่เดียวนะคะสายบัวผัดกะปิเนี่ยค่ะ ก็มีที่นี่ที่เดียว ซึ่งได้คุยกับแม่ครัวก็คือพี่เล็กบอกว่าอาหาร พี่เล็กนี่ตั้งใจทำอาหารมาก เพราะว่าถือว่าได้ให้คนได้รับประทานงานเจง่ายมากขึ้น แล้วก็ให้ได้กินอาหารเจอร่อยๆ แล้วก็สุขภาพดี นะคะ ส่วนราคาอาหารที่นี่นะคะนี่นะคะท่านผู้ชมคะ เมนูอาหารเจ อยู่ที่ห้างนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงกับที่อุทยานบุญนิยม แต่ว่าเราก็ยังยึดนโยบายที่เราจะจำหน่ายอาหารเจในราคาบุญนิยมเช่นเดิมค่ะ 1 อย่างจะอยู่ที่ 25 บาทนะคะ ข้าวราด2อย่างจะอยู่ที่ 30 บาท แล้วก็ 3 อย่างขึ้นไปจะอยู่ที่ 35 บาท ส่วนอาหารพิเศษอื่นๆค่ะ ตั้งแต่มีสั่วผัดไทยมักกะโรนีซีอิ๊วกระเพาะเจราหน้าอื่นๆ ทั้งหลายส้มตำด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 30 บาท ส่วนเป็นกับข้าวใส่ถุงก็อยู่ที่ 25 บาท คุณนุ้ยผู้ที่เป็นผู้รับใช้อยู่ที่นี่นะคะของห้างสุนี เจ้าหน้าที่การตลาดของห้างสุนีก็บอกนะคะบอกว่า เป็นการ ขายอาหารเจที่ราคาย่อมเยาทั้งทีมงานผู้บริหารพนักงานของห้างสุนีก็กินได้ เพราะว่าราคาถูกกว่าข้างนอกมากนะคะ การชำระเงินก็ได้ทั้งคูปองนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ขนมจีนก็ยังมีเช่นเคยนะคะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะ ก็ ขออนุญาตนำเสนอจริงๆนะคะ เพราะว่าทีมงานเนี่ยทีมงานก๋วยเตี๋ยวทีมงานวัยรุ่นของบ้านราชค่ะ ก็คือได้ทีมแม่แม่นะคะ ผู้ปกครองของนักเรียนสมุทรพระรามค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ จะมีปกติ 30 พิเศษ 35ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ มีสุกี้ด้วยนะคะ มีเย็นตาโฟ แล้วก็ ที่นี่มีบะหมี่ด้วยนะคะ ท่านใดที่ชอบบะหมี่นะคะ ก็สามารถมากินได้ที่ห้างสุนีค่ะ เนี่ยที่นี่มีบะหมี่นะคะ แต่นโยบายก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เราจะไม่มีผงชูรสค่ะ ใช้ฝีมือล้วนๆ จากเชฟแต่ละท่าน แม่ครัวแต่ละท่านนะคะ เราไปตะลุยหลังครัวกันดีกว่าค่ะดูแม่นุ่นไปทางโน้นนะคะ เดี๋ยวไปทางโน้นนะคะ เราไปคุยกับนุ่นนะคะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองของสมุทรพระรามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาปีนี้นุ่นปีแรกเนาะ
ปีแรกค่ะ เป็นปีแรกเลย
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศลูกค้าที่สุนี
บรรยากาศถ้าช่วงพักเที่ยงก็จะมาพร้อมกันคึกคักดีนะคะ ก็ผลตอบรับก๋วยเตี๋ยวก็ดีมากค่ะ หมดหม้อทุกวัน
มีความพิเศษยังไงถึงหมดหม้อทุกวัน
หมดหม้อทุกวันคือเราจะปรุงชามต่อชามนะคะ จะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไป น้ำซุปอาจจะเหมือนกันหมดปรุงแบบเดียวกัน แล้วเราก็ แจก สองสถานที่เนาะก็คือที่สหกรณ์ด้วย แล้วก็ที่ห้างสุนี แต่ความพิเศษขึ้นมาอีกคือเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยค่ะ ที่เราจะปรุงคือชามต่อชามต่อชาม ลักษณะการปรุงก็จะเป็นแบบว่าถ้าเป็ดเราก็จะปรุงอีกแบบ
อ๋อปกติต้มยำเขาอาจจะมีน้ำต้มยำไว้
ใช่ค่ะ แต่พวกเราจะชามชามต่อชามเป็นการปรุงแบบพิเศษเลยค่ะ
ที่นี่ชามเดียวเลย
แล้วก็น้ำมะนาวคือแทนน้ำส้มสายชูเป็นมะนาวสดคั้นเป็นลูกๆมาเลยค่ะ แล้วก็เป็นเป็ดก็ทำสดใหม่ทุกวันเป็น หมูแดงก็สดใหม่ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีค้าง น้ำซุปก็ไม่เคยมีค้างเลยค่ะ หมดเกลี้ยงหม้อ
น้ำซุปมีทีเด็ดอะไรเพราะว่านโยบายของพวกเราชาวบุญนิยมคือไม่ใส่ผงชูรส
ใช่
อะไรที่ทำให้น้ำซุปนัวคะนุ่น
ค่ะ นัวก็ต้องเป็นไชยาอยู่แล้วค่ะ <laughs> สมุนไพรใบหม่อนไชยาใบเตยพวกนี้เป็นหลักเลยนะคะ ของหอม แล้วก็เครื่องยาตุ๋นยาจีน อันนี้ก็มีร่วมด้วยค่ะ แล้วก็เป็นฟักเป็น ทั่วไปกะหล่ำปลีพวกนี้ค่ะ มันก็อร่อยได้แล้ว โดยไม่ต้องพึ่งผงหอมหรือว่าของ
นัวอะไรต่างๆ
ปรุงรสต่างๆ ใช่ค่ะ เป็นพื้นๆเลย แต่ก็อร่อยได้
ไม่เชื่อเดี๋ยวต้องลองชิมนะคะ
ต้องลองชิมนะคะ
ขอบคุณค่ะนุ่นนะคะเราเจอแม่ค้าคนนี้นะคะน้องนุ่นค่ะสั่งได้ทุกเมนูที่อยู่หน้าร้าน
ค่ะ สั่งได้ทุกเมนูค่ะ จัดให้ได้หมดค่ะ
ค่ะ
มาทานกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนุ่นค่ะ นี่ค่ะเราก็มาตะลุยหลังร้านนะคะ มาดูจิตอาสานะคะมาดูจิตอาสาอีกท่านหนึ่งค่ะโอ้กำลังยุ่งอยู่หรือเปล่าคะโอ้นะคะเพราะว่างานนี้นะคะที่ห้างสุนีแล้วก็อุทยานบุญนิยมรวมถึงสหกรณ์บุญนิยมค่ะก็จะมีจิตอาสานะคะและญาติธรรมหลายท่านค่ะที่ตั้งใจจริงๆนะคะที่จะมาช่วยงานเจนี่ค่ะเจริญธรรมค่ะพี่ฟ้าสาธุคุ้นเคยดีนะคะเวลามีงานกิจการต่างๆกิจกรรมของชาวบ้านราชนี่จะเจอพี่ฟ้าสาธุประจำปีนี้ตั้งใจยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวสำหรับเทศกาลเจ ซึ่ง ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ พ่อครูเราเนี่ยอยากจะเผยแพร่อาหารมังสวิรัติเพื่อให้คนลดละเลิกเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อช่วยโลกแล้วก็ช่วยถึงเรื่องของการเมตตา ตลอดจนการที่ถือศีลกินเจให้ครบถ้วน ปีนี้ก็เลยจัดเวลามาค่ะ เพื่อจะมาอยู่ตลอดช่วยงานเจโดยเฉพาะค่ะ ก็ได้มาเป็นตัวเลือกที่มีอาปาพรตะวันบอกว่าให้มาช่วยที่ห้างสุนีก็เพิ่งจะเห็นนะคะว่า งานเจของอุบลเนี่ยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็นอกเหนือจากที่ไม่เคยมาเห็นเลยว่า อุทยานนิยม ก็มีแล้ววันก่อนเข้าไปเนี่ยนะคะ ไม่ใช่งานเจธรรมดานะคะ เป็นงานเจระดับประเทศเลยค่ะ ซึ่งแบบ เป็นหลอมรวมจิตวิญญาณที่มีจิตอาสาทุกคนมา แล้วทุกคนก็มีอาหารหลากหลายเชื้อชาติ แล้วทุกคนก็ทำงานอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสตื่นเต้นมากค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาอุบลในงานเจ
ในส่วนตัวของพี่ฟ้านะคะพี่ฟ้าเป็นนักมังสวิรัติมากี่ปีแล้วคะ
40 ปี
40 ปีการกินเจหรือว่ามังสวิรัติเนี่ยค่ะมีผลต่อสุขภาพหรือว่าจิตใจของพี่ยังไงบ้างคะ
ก็ประการแรกเลยคือสุขภาพเนี่ย เราตอนเริ่มมาหลังจากที่เรามาได้เรื่องสุขภาพก็มาศึกษาเรื่องของธรรมะในแนวทางที่ลดละตัวตนแล้วก็เลิกเบียดเบียน ตลอดจนการที่ มีความละเอียดของความเมตตา แล้วก็การใช้สอยชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมด้วย ก็ทำให้เราเนี่ยสุขภาพดี ตอนนี้67ก็ไม่มีโรคเลยนะคะ ค่ะ
ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
ไม่มีโรคประจำตัวอีกทั้งสิ่งที่เราลดละอัตราตัวตน แล้วเราก็ได้แบ่งปันนะถือว่าเป็นการบำเพ็ญศีลนะคะเป็นการบำเพ็ญการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ ในเทศกาลนี้
ขอบคุณค่ะพี่ฟ้าค่ะอนุโมทนาสาธุ
ต้องขอชื่นชมชาวอุบลด้วยนะคะ ไม่เคยมา ในเทศกาลนี้ชาวอุบลเป็นคนที่แบบน่ารักมาก กินเจกันอย่างร่วมมือ แล้วก็ไม่มีข้อขัดแย้ง แล้วก็ยังเผยแพร่มีความอิ่มเอมที่จะติดตาม แล้วก็ถือศีลกินเจกันครบ วันด้วย
ที่ในฐานะเป็นนักมังสวิรัติเนาะเราผ่านการกินเจที่เยาวราชแล้วก็เราเห็นขามากมายที่การกินเจที่ภูเก็ตพี่ว่าอุบลนี่มันต่างจากที่อื่นมากไหมคะ
อุบลเป็นเมืองซึ่งคนเนี่ย ใช้ชีวิตแบบ แบ่งปันนะคะแล้วก็ รู้จักเลือกสรร คนอุบลเนี่ยกินอาหารแบบพื้นบ้าน แล้วก็พอได้มากินเจเนี่ยทุกคนเนี่ยมากันทั้งครอบครัว แล้วทุกคนเนี่ยมีสัมมาทิฏฐิในเรื่องของการที่ไม่มีข้อขัดแย้งเลย มาเนี่ยทุกอย่างดีหมดสำหรับทุกท่าน เราบอกโอ้โหนี่เป็นการกินเจที่แบบมีความเมตตาจริง ๆ แล้วก็เอื้ออาทรทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ชื่นชม แล้วก็กะว่า ในแต่ละปีเนี่ยน่าจะมีคนกินเจเพิ่มขึ้นนะคะในอุบลเพราะว่าเมืองอุบลน่าจะเป็นเมืองที่ถือศีลกินเจคล้ายๆภูเก็ตแล้ว ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ฟ้าค่ะ เรามาดูนะคะพี่เล็กพี่เล็กเอาอะไรมาเห็นแวบๆไหนไหนคะ
เอาผัดหมี่ค่ะ
นี่ไหนดูซินี่ถือว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะแตกต่างจากหมี่ที่อุทยานบุญนิยมหรือที่อื่นยังไงบ้างคะ
ไม่เคยทานที่ของอุทยาน
ของพี่เล็กเลยของพี่เล็กต่าง
อันนี้ก็ผัดแบบของคนกรุงเทพคนเยาวราชทานกันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปซื้อทานก็จะเป็นรสชาติแบบนี้ ค่ะ ก็จะผักหลากหลาย มีอันนี้มีกวางตุ้งมีคะน้า มีกะหล่ำมีเห็ด เห็ดนางฟ้า แล้วก็มีเห็ดหอมนิดนึงเต้าหู้
วันนี้ดูเรี่ยวแรงดีมากเลยอ่ะพี่เล็กดูสดชื่นมาก
สดชื่นเห็นมีกำลังใจมาเยอะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวผัดขิงหมดแล้ว
ค่ะแล้วค่ะไม่กวนแล้วค่ะค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะมาลิ้มลองนะคะเราต้องวางฝาหม้อนะคะ อยากลิ้มลองนี่ค่ะหมี่ซั่วดิฉันในฐานะลูกหลานคนจีนนะคะรับรองนะคะตอนนี้สีสันนี่ได้เลยนะคะสำหรับหมี่ซั่วที่แบบว่าหมี่ซั่วที่ยาวเพราะคนจีนจะมีความเชื่อที่ว่าถ้าได้กินหมี่ซั่วที่ไม่ได้มีการตัดนะคะจะทำให้อายุยืนที่นี่นะคะหมี่ซั่วอย่างที่พี่เล็กบอกนะคะสูตรเจสูตรเยาวราชสูตรเหลาต้องมาที่ห้างสุนีทาวเวอร์อยู่บริเวณหน้าฟู้ดคอร์ทร้านบุญนิยมจะเป็นโซนบุญนิยมทั้งหมดเลยค่ะ